มันไม่มีอะไรเกินมือเราเกินสมองเรา แต่ที่เป็นปัญหาของประเทศไทยคือประเทศไทยเรา มีลักษณะพิเศษ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำแล้วไม่มีเจ้าภาพ ที่รับผิดชอบในเรื่อง เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เลยต่างคนต่างทำงานไปเรื่อยๆทำไม่ทำใช้งบประมาณไม่ใช้ใช้คนไม่ใช้ แล้วมันไม่สำเร็จเพราะว่า มันขาดการบูรณาการที่มีทิศทางที่ชัดเจน วันนี้ที่ผมดีใจฮะที่ท่านทวีกับเลขาปวส ขอเชิญผมมาพูดความจริงอึดอัดอยากพูดมานาน เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าไงไหม เศรษฐกิจวันนี้ไม่เป็นไรรอได้ เพราะรู้ว่ามันยากแต่ยาเสพติดเนี่ยมันรอไม่ไหวแล้ว เดือดร้อนกันไปหมดแล้วแล้วนอนผวากันไปหมด เพราะว่าพวกที่ ผมตอนผมป่วย ผมนั่งดูอยู่ ทีวีอยู่ คือไปเห็นที่เด็กๆมันไล่ฆ่าไล่แทงพวกคุณปู่ย่าตายายพ่อแม่เนี่ย ผมนั่งคิดเหมือนตอนที่ตอนนั้นผมเห็นที่มหาวิทยาลัยเกษตรที่มีเรื่องนั้นเกิดขึ้นแล้วผมสั่งลุยด่วนแต่วันนี้มันเยอะกว่าเยอะเลย เยอะกว่าสมัยนั้นเยอะมาก ก็เลยกังวลว่า เราจะเริ่มต้นตรงไหนดี ผมก็เลยอยากจะ เอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังแต่ คงไม่ได้พูดแต่เรื่องความหลัง ตามภาษาคนแก่ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องปรับเข้ากับภาวะปัจจุบัน ภาวะปัจจุบันกับเมื่อในอดีตมันต่างกัน สมัยก่อนเนี่ย พ่อค้ารายใหญ่ อยู่ในประเทศไทยหมด แล้วก็การผลิตอยู่ต่างประเทศครึ่งหนึ่งไทยครึ่งหนึ่ง แต่วันนี้การผลิตแทบจะ 100% อยู่ที่ว้าแดงนั่นแหละ รู้จุดแล้ว แต่ว่าเฉยไม่ได้ นะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันว่าเรื่องอะไร ก็ มันไม่เหมือนกันแล้วนักค้ารายใหญ่ หลบหนีหมายไปอยู่ตามข้างบ้านหมด แต่ว่าก็ยังมีเครือข่าย ในประเทศไทยเป็นลักษณะเหมือนใครที่ผมเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า distributor ก็แล้วกัน แล้วก็มีพ่อค้ารายย่อย ฝังตัวอยู่ในหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน ไม่มีใครไม่รู้หรอกว่าใครคือพ่อค้ายาเสพติดในแต่ละหมู่บ้าน ยกเว้นเจ้าหน้าที่ไม่รู้เรื่อง เจ้าหน้าที่ไม่รู้เรื่องเพราะว่าแกล้งไม่รู้เรื่องหรือไม่อยากรู้เรื่อง ก็ไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยคุยกันคือนี่คือลักษณะมันไม่เหมือนกันเมื่อก่อน กับเมื่อก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้การแก้ปัญหาตรงนี้ต้องประยุกต์จากของเก่า มาเป็นเรื่องใหม่ ที่สำคัญคือว่า คือทุกหน่วยงานต้องมีใจ ที่บอกว่า อันตรายเหล่านี้ มันกำลังมาถึงลูกหลานเรา เราต้องพร้อมใจกันแก้ มันไม่มีอะไรเกินกำลังพวกเราจริงๆ เราต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้ได้ ถ้าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมันไม่มีอะไรยากจริงๆเรื่องภาคใต้ก็ไม่ยาก แน่นอนเรา คำว่า Iron Fist กับ Velvet Glove เนี่ยมันใช้ได้จริงๆคือบทที่จะต้องพูดคุยกัน อย่างตรงไปตรงมา แต่คุยไม่รู้เรื่องต้องทุบก็ต้องทุบ ต้องเด็ดขาด มันวันนี้ถ้าเราเหยาะแยะเหยาะแยะคุยก็ไม่เหยาะคุยก็ไม่จริงจังปราบปรามก็ไม่จริงจังใครไปกลัวเรา นะครับวันนี้ต้องชัดเจนทั้งสองข้าง Iron Fist Velvet Glove ชัดเจน นะครับ Reward Punishment ชัดเจน Carrot Stick ทั้งหลาย นะครับ แล้วเรามาช่วยกัน เอ็กซเรย์ทุกพื้นที่ ที่ไหนไม่มีประกาศเลย อำเภอนี้สีขาว ประกาศไปเลย ที่ไหนไม่มีประกาศให้รางวัลไปเลย กระทรวงมหาดไทยอาจจะมีระบบจูงใจตำรวจอาจจะมีระบบจูงใจ ใครทำพื้นที่นี้สีขาว มีโปรโมชั่นยังไงมีรางวัลยังไงก็ว่าไป นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ คือทุกคนเนี่ย ทำงานก็อยาก ให้ผู้บัญชารับรู้ว่า ทำดีตั้งใจดีและสำเร็จ นะครับอย่าให้ประเพณีไม่ทำไม่ผิด มันฝังอยู่ในสังคมราชการเลย นะ ไม่ทำก็ผิด ไม่ทำไม่ผิดไม่ได้ เคยเป็น
เคยเป็นก็ตอนนี้ไม่เป็นกันแล้ว
แม้ทำลูกผมเป็นขนาดนี้เนี่ย
ถือว่าหนักไหมทำหนักไหมหนักเกินไปไหมสำหรับคนที่รู้จักกันมา32 33 ปีนะ ถือว่า33 ปีนับตั้งแต่ไปลงทุนที่กัมพูชา
นี่ ผมเอางี้นะผมถึงกับช็อกเลยนะ ถึงความรู้สึกช็อก
ช็อก
ช็อก
ความรู้สึกเลยว่า
เดี๋ยว
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ท่าน ผู้ชมถ้าแบบโฟกัสใกล้ผมจะรู้เลยมีน้ำตา นี่ตั้งแบบนี่ผมนั่งสัมผัสได้เลยพูดคำนี้
เนี่ย
ช็อกเรื่องที่ฮุนเซนออกมาอย่างนี้เหรอครับเพราะ
ใช่
ช็อกที่ฮุนเซน
ไม่เคยคิด
ปฏิบัติการนั้นและกับลูกตัวเองด้วย
เอางี้ดีกว่า ไม่ใช่เรื่องทั้งหมดเนี่ยเอาจะเล่าให้ฟังนี่มันลูกเนี่ยเขาจะโทรคุยกับผมตลอด
นี่ขึ้นภาพมาเลยเนี่ยสนิทกันมาก นะ
ครับ
วันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าพ่อเดี๋ยวจะไปที่โรสบูด จะไปพบกับหวด
อ๋องวดที่คนแปล
ว่าที่ คนแปล
หวดเขาจะต่อสายให้คุยกับ
พี่งวด
ฮุนเซน
แสดงฮุนเซนต้องการที่จะมา
เดี๋ยว พูดกับอิง
พูดไม่ใช่ทางเราอยากพูดทางนู้นต้องการพูด
เขาอยากมาพูด
โอเคครับ
ทีนี้ก็เขาเนี่ยอิงก็เลยนายกก็เลยชวนรัฐมนตรีภูมิธรรมซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมขณะนั้น
ครับ
รัฐมนตรีมาลิศรัฐมนตรีต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็หมอพรหมินทร์เลขานายกไป3คนไปอยู่ด้วยกัน
อ๋อเพื่อจะคุย
อยู่ในที่
ไม่ได้ไปคนเดียวไป3คนอยู่ด้วยกัน
พร้อมๆกัน
เพื่อ
เพื่อรอว่าจะพูด
รอรับสาย
รอที่จะคุยกับฮุนเซนฝั่งโน้น
ใช่
โดยมี
แล้ว
หวดอยู่ฝั่งนี้
หวดอยู่ฝั่งนี้ รอ3ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
เขาหลับ
บอกอ้างว่าหลับ
เขาถ่ายรูปให้ด้วย
ถ่ายรูปถ้าหลับให้ดูด้วย
คุณรู้ได้ไงเนี่ย
อ๋อเขาบอกไงข่าว
อ๋อ
ข่าวบอกว่า
เสร็จแล้วเนี่ย พอ
3 ชั่วโมง
สัก ไม่เกือบ3ชั่วโมง
ครับ
ก็2ชั่วโมงกว่าโทรมาบอกผมว่ากลับไปลูกไม่ต้องมารอหรอก ผมก็ลูกก็สัก2ชั่วโมงกว่าๆก็กลับ พอกลับไปแล้วนะก็คณะที่จะมานั่งอยู่ด้วยกันก็แยกย้าย
ก็แยกย้ายกันไป
ก็กลับ
กลับ มันโทรเข้ามือถือส่วนตัว
โอ้
เพราะมันรู้เบอร์
แสดงว่าเขารู้ว่านายกอิงกลับเลยออกเลย
สงสัยจะระหว่าง2ชั่วโมงไม่ได้หลับหรอกเตรียมอัดเทป
อ๋อ
แต่ต้องมีคนบอก
และ ต้องมีคนบอกครับว่าออกแล้ว
คุณเซน
ว่า คงน่าจะรู้ว่าเรามีรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศอยู่ด้วย
ต่างประเทศอยู่
เขาต้องมีรู้ว่าอย่าโทรตอนนี้ถ้าโทรตอนนี้มีแบบเหมือนกับเหมือนโปรโตคอล
รอจังหวะว่า
และเสร็จแล้วเนี่ย
ให้นายกอิงอยู่คนเดียว
โทรเข้ากิ้งเข้าส่วนตัวเลย
อ๋อ
สวัสดีครับพชรวาไรตี้นะฮะ ส่งเสริมให้คนดีได้ ปกครองบ้านเมืองครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันเข้าพรรษานะฮะวันนี้ผมก็ปรับวิธีพอดีเพื่อนเนี่ยก็ชวนไปทำบุญที่วัดป่า รัตนวันที่วังน้ำเขียวนะฮะ ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไว้ไปวันพระหน้าวันนี้ผมปรับวิธีการของผมใหม่เพราะว่า ผมเองเนี่ยผ่านอบรมธรรมนาวาวังรุ่นหนึ่งครับตื่นเช้ามาสวดมนต์ไหว้พระพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถแล้วก็วงเล็บว่า พระสุปฏิปันโนพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเท่านั้นถึงจะเป็นที่พึ่งของผมได้ ผมก็เลยจะใช้เวลาเนี่ยศึกษาธรรมะนาวาวังเพิ่มเติมธรรมทิฏฐิ ฟังคลิปเสียง ของ หลวงพ่อชาสุภัทโทแล้วก็ เดี๋ยวไม่ต้องรอวันพระพรุ่งนี้แล้วก็ไปทำบุญเนี่ยได้เลยวัดอโศการามบ้านผมหรือวัดฤาษี รัตนธรรมารามพระสายหลวงพ่อวิริยังครับ ก็แล้วก็มีความสุขกับน้องแมวน้องชีต้านะฮะเลี้ยงแมวก็สบายใจ ก็พอเกิดมาสักพักก็เพื่อนฝูงก็แลกเปลี่ยนกันบอกว่าวันนี้ ท่านที่ปรึกษาประธานอาเซียนท่านนายกทักษิณนะฮะก็ เป็นวันหยุดแต่ท่านทำงานเข้าบ้านพิษโลก ถกกับทีมไทยแลนด์แก้ปัญหาเศรษฐกิจหลังเจอพิษภาษีจากทรัมป์นะฮะ วันนี้ นายกทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าประชุมพิษโลกก็น่ามีท่านจักรภพเพ็ญแขด้วยซึ่ง ถือว่าใช้ได้พูดจาทำให้คนเข้าใจก็มาเป็น โฆษกรัฐบาลนะฮะ มีท่านรัฐมนตรีพาณิชย์นะฮะ มีท่านพิชัยรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีพาณิชย์คือท่านจตุพรบุรุษพัฒน์พี่ตุ๋มเนี่ยนะฮะของชาวเชียงใหม่รัฐมนตรีพาณิชย์ และพี่ตุ๋มนี่ก็ทำท่าอาทิตย์ที่แล้วในก่อนจะเป็นวันหยุดทำท่าว่า สิงห์จะข้ามห้วย จากมหาดไทยนะฮะไปอยู่ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แสดงว่าสิงห์นี่บินได้ครับ พันศักดิ์วิญญรัตน์นะฮะประธานที่ปรึกษานโยบายนายกรัฐมนตรี อันนี้ก็ถือว่าต้อง ขอบคุณนายกทักษิณฮะเพราะประเทศไทยวันนี้ นอกจากเจอภาษีทำ นอกจากเจอเรื่องจีนเทา เจอเรื่องเขมรเทาก๊กอานเนี่ยแล้วก็ เจอกับเขมรที่ลุกรานแผ่นดินไทย ซึ่งทหารไทยบิ๊กปูแล้วก็แม่ทัพภาคหนึ่งแม่ทัพภาคสองแม่ทัพคง ยันเอาไว้แล้วก็ผมอยากให้บุกเข้าไปตะลุยให้แหลกลานนะฮะ ก็ต้องขอบคุณนายกทักษิณ ท่านกำลังแก้ไขปัญหาอยู่แล้วก็คงจะนำเสนอเรื่องนี้ให้รักษาการนายกนะฮะภูมิธรรมเนี่ย จนฝ่านายกอิงจะพ้นพงหนามมาเป็น นายกรัฐมนตรีเหมือนเดิมตอนนี้ก็ยังเป็นแต่ว่าพักแล้วก็ไปทำหน้าที่ รัฐมนตรีวัฒนธรรมแล้วเดี๋ยวพออังคารนี้ท่านจักรภพเพ็ญแขมาเป็น โฆษกรัฐบาลผมก็อยากให้หนุ่มคลองสามวาของผมเนี่ยผมชอบนะฮะ <laughs> จิรายุห่วงทรัพย์ไปเป็น โฆษกกระทรวงวัฒนธรรมนะเพื่อจะได้ โปรโมชั่น ประชาสัมพันธ์ซอฟต์พาวเวอร์ของนายกอิงแล้วผมจะได้มีเรื่องราวซอฟต์พาวเวอร์ที่มีประสบการณ์มานำเรียนท่านนายกอิง ในฐานะท่านมีเลือดเนื้อเชื้อไข เชียงใหม่ครับ เนี่ยนะฮะอันนี้มันเป็นเรื่องราวของประเทศเรื่องภาษีทำเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็ ต้องขอบคุณ นายกอิงขอบคุณท่านภูมิธรรมนะฮะขอบคุณนายกทักษิณ เจ้าของแนวความคิดต่างๆเนี่ยผมถือว่านายกทักษิณนี่ดีนะท่านทำให้สื่อ มีงานทำมีศักยภาพเพิ่มขึ้น คือหลายปีที่ผ่านมาสื่อมีบทบาทกับการเมือง10 ปีที่ผ่านมาสื่อก็ ลดบทบาททางการเมืองไปเพราะว่า นายกลุงตู่ไม่ให้ความสำคัญกับสื่อคือให้นะฮะแต่ว่าท่านเป็นคนที่ไม่แคร์สื่อและก็ไม่ใช้สื่อ เป็น เครื่องมือทางการเมืองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่บอกเล่า90แต่ผมเนี่ยผมชื่นชมนายกทักษิณมาตลอดนะฮะเพราะหนึ่ง ท่านรวบรวมลี้พลมาตั้ง พรรคไทยรักไทยโดยไม่มีตัวช่วยนะฮะ พรรคการเมืองในประเทศไทยเนี่ยหลายก๊วนการเมืองหลายๆกลุ่มมีตัวช่วยแล้วผลสุดท้ายก็บริหารไม่เป็นทะเลาะกันแหลกพังไปหลายกลุ่ม แต่ว่าพรรคเพื่อไทยยังดำรงคงอยู่ภายใต้ ที่ปรึกษาทางใจ พ่อนายกอิงที่ชื่อ ทักษิณชินวัตรตาดูดาวเท้าติดดินนะฮะก็ขอบคุณ นายกทักษิณเรื่อง ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยซึ่งนั้นก่อตั้งสองเรื่องไอ้แม็ก ทำให้ผมรู้ทางสุนัข จิ้งจอกและสุนัขทางการเมืองบางตนอันนี้คือความจริงนะฮะวันนี้ เป็นวันเบาๆบอกเล่า90กันว่า วันนี้คนไทยต้องจับมือให้มั่นแล้วก็อยากจะขอนายกทักษิณอีกอย่างบ้านผมเนี่ยสมุทรปราการเลยครับเนี่ยไอ้ก๊กอานก็มีบ้านมีช่องอยู่นี่ครับอยากให้นายกทักษิณกระซิบข้างหูท่านภูมิธรรมด้วยว่าให้ผู้ว่าสมุทรปราการบ้านผมเนี่ยตรวจสอบเลย สัก10 ปีเนี่ยมีการปลอมบัตรสวมบัตรไหมนะฮะ ถ้าไม่มีหลักฐานที่ผมนำหนังสือไปให้ท่านรัฐมนตรีมหาดไทย และอยากให้ผอ.รมน.บ้านผมเนี่ยตรวจสอบซิว่า มีนักการเมืองบ้านผมหนีคดีไปอยู่เขมรไหมไปทำบ่อนในเขมรไหม อันนี้เป็นหลากหลายคำตอบที่เรามีความเชื่อมั่นท่านนายกอิง และก็เชื่อมั่นนายกทักษิณนะฮะเพราะผมเนี่ยต่อสู้เรื่อง กระบวนการยาเสพติดในสมุทรปราการ ต่อสู้เรื่องการปลอมบัตรสวมบัตร เขียนจดหมายไปท่านนายกทักษิณก็อ่านเอง และก็ให้พลเอกชัยศึกเกียรติทักษ์ ประสานนะอันนี้ถือว่าเป็นความงดงามที่รักษาการนายกรัฐมนตรีต้องมาใช้ปรับปรุง ในเรื่องศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยด้วยซึ่งข้อมูลผมจะไม่พูดตรงนี้ละจะทำสื่อกราบเรียน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยครับก็วันนี้ก็ขอบคุณนะฮะแม้จะเป็นวันหยุด วันเข้าพรรษาซึ่ง เมื่อวานวันก่อนก็จะมี เราจะเห็นภาพของเดรัจฉีอเลชชี และคังคุบาลคังคุโบโสเภณีเมืองไทยบางประเภทนะฮะแต่วันนี้วันเข้าพรรษานะฮะ สิงสาราสัตว์ในคาบสมีอลัชชีบางตนบางตัวที่หายไป วันนี้เราจะรู้ครับ ภิกษุรูปไหนวันนี้ถ้าไม่อยู่เป็นที่เป็นทางไม่อธิษฐานพรรษา ก็ขอให้เจ้าคณะปกครองว่าไปตามกฎระเบียบกฎหมายนะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผมไม่กล้าแตะต้องนะว่าผม ศึกษาเรื่องนี้มานานนะฮะเรื่องราวพระพุทธศาสนาผมเป็นเด็กวัดสองนิกายนะฮะ ทำ ซื้องานอดิเรกก็ซื้อหนังสือพิมพ์คนค้นธรรมมาทำด้วยตัวเองจัดรายการที่ ทั้งช่องฟรีทีวีช่องจานดำพบอะไรมาเยอะครับแต่วันนี้สิ่งที่มีความสุขและดีใจคือ นายกทักษิณช่วยเป็นที่ปรึกษา ให้ รองนายกรัฐมนตรีพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีคุณจักรภพเพ็ญแขเนี่ยมีความสามารถ ในการอธิบายให้ประชาชนเข้าใจครับก็หวังว่า ประชาชนทุกคนคงจะจับมือกันต่อสู้กับเขมรนะครับ ส่วนเรื่องราวของชั้น 14 เรื่องราวของรัฐมนตรีก็ว่าไปตาม กระบวนการยุติธรรมครับเพราะประเทศไทยเป็นนิติรัฐนิติธรรมครับขอบคุณครับ
คอเซ็นเตอร์นะผมจะเล่าให้ฟัง
ครับ
คนจีนเนี่ยที่ทำคอเซ็นเตอร์เนี่ยอยู่เมืองไทยนะ
ครับ
นะ
อยู่เมืองไทย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ฮะ
เนี่ยผมเพิ่งมารู้เนี่ย
อ่า
ปรากฏว่ามันเข้าออกที่พม่าเนี่ยเป็นประจำปรากฏว่าอยู่เมืองไทย
อ๋อ
เข้าออกมาอยู่เมืองไทยตัวใหญ่ตัวแกนเลย
ตัวใหญ่เลย
สัญชาติ
ตัวใหญ่ เป็นคนจีน
สัญชาติจีน
คนจีน
เป็นคนจีน
คนจีน เอารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ซื้อ นี่
อยู่นี่เนี่ย
ครับมี
แล้วอยู่ตรงไหนของเมืองไทยพอรู้ยังครับ
ไปจับตัวพ่อให้ได้นะ
อพาร์ตเมนต์หลังละ1,000 ล้านอยู่
หลังละพัน
มี
อ๋อ
ล้าน
3 คน 3,000 ล้าน
อ๋อ
3 คน 3,000 ล้านพัน
รู้ขนาดนี้แล้ว
รู้แล้ว
ในกรุงเทพ
ต้องปฏิบัติการแล้ว
เดี๋ยวกำลังจะรวบรวมอยู่
อยู่ในกรุงเทพเหรอครับ
อยู่ในกรุงเทพ
อ๋อ
แล้วพูดแบบนี้ก็วิ่งไปแล้วนะฮะตอนนี้ ใครจะอยู่แล้วเป็นผมผมไม่อยู่แล้วก็ผมไปก่อนแล้ว
ก็ให้มันไปเลยไง
อ๋อไม่เลย
มันยังไม่ต้องมา
สามคนเลยฮะ
3 คน
โอ้ระดับจีนตัวใหญ่ด้วย
ทำคน
นี่แล้วก็ลิงก์กันหมดนี่ ลิงก์กันหมด
นี่เสียดายนะรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยถูกห้ามเข้าไปดูแลกำกับดูแล
ครับ
DSI นะ
ดีใจ
ไม่งั้นต้องเป็นปฏิบัติการแล้วเนี่ย
โอ้แต่เดินแต่นี่เชื่อแล้วว่าสทรทุกเรื่องเลย
ตอนนี้นี่ รู้ลึกขนาดนี้เลย
ลึก ลึก
ลึกจริง
เพราะท่านอดีตนายกนี่ไปพูดเรื่อง call center หรือเปล่า เขาเลยมีปัญหาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ก็ เนี่ยคือ จำได้ไหมตอนผมหาเสียงปราศัยหาเสียงช่วงนายกอบจ
อ่า
ครับ
ผมบอกว่าไอ้ตึก25 ชั้นนี่แหละ
อ่า
อ่า
เป็นที่ซ่องสุมคอเซ็นเตอร์
อ๋อที่ไปตอนไปเชียงใหม่
อ่า
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ให้ตำรวจไปสืบ
อืม
ตำรวจเนี่ยส่งคนไปสืบจนได้หลักฐานมาหมดว่ามันเอาคนไทยไปกักไว้อย่างไร
อ๋อ
ครับ
ไปทำคอเซ็นเตอร์ กลายเป็นว่าเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจเขมรเนี่ย หลอกลวงเงินคนไทยไป
ตอนนั้นพูดตอนปลายปี
ตอน
ปลายปี 67ไง
67
รายละเอียดเสร็จ
แล้วนี่ล่าสุดเมื่อวันสองวันเนี่ยเพิ่ง
ออกหมายจับ
เอาไหมจับ
อกอาน
กกอาน
คนสนิทของท่านฮุนเซน
ใช่ครับ
ข้อมูลคือเท็จจริงแบบนั้นเลยนะ
นี่ วันนี้เนี่ย เรา รู้เยอะเลย
ครับ
ว่ามันโยงใยพวกคอเซ็นเตอร์เอ่ยการฟอกเงินบริษัทฮุยวันเนี่ยที่เป็นเป้าหมายที่อเมริกากำหนด
ที่แบ็คลิสต์ไว้
ใน
ฟอกเงิน
อยู่นี่นะ
การเล่นงานเป็นแบ็คลิสต์ของอเมริกาเนี่ยอันเนี้ยก็
ฟอกเงิน
ผู้ถือหุ้นใหญ่ ก็คนจีน
อืม
คนจีนคนนี้ก็รับฟอกเงินทุกอย่าง
ครับ อืม
แล้วก็มีหลานชายเขา ฮุนโต
ครับ
เป็นผู้ถือหุ้นด้วย
คือหลานชายฮุนเซน
หลานชาย
ฮุนโต
แล้วยัง
ชื่อฮุนโต
คุณเซ็นรับติดเนี่ยตึก 25ชั้นนี่ใช่ไหม
ตึก 25 ชั้น
ทางฝั่งเขมร ก็ขณะนี้เนี่ยก็มีข้อมูลชัดเจนขึ้น นะครับว่าใครเป็น ใครเป็นใครแล้วก็เราก็จะขอความร่วมมือ แล้วก็เราต้องขอความร่วมมือให้ได้แล้วก็ ที่เราก็รู้อยู่ที่ตรงปอยเป็ด นะครับตึก25ชั้นเป็นของใคร วันนี้เราคนนี้เป็น มีสัญชาติไทยด้วยเดี๋ยวเราจะถอนสัญชาติ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางลงด้วยนะครับ